สวัสดีนะคะสวัสดีทุกๆคนเลยนะคะทิปนี้ก็เป็นทิปที่พาเด็กๆมาเที่ยวกันนะคะที่สัตหีบเนาะเป็นทิปที่เป็นช่วงพี่ปิดเทอมแรกของเด็กๆกันนะคะ ที่เห็นบรรยากาศอยู่นี้นะคะก็คือท่าเรือเขามาจอนะคะก็คือท่าเรือที่จะไปเกาะสมสารหรือว่าเกาะขามกันนะคะอันนี้ก็คือว่าบรรยากาศแบบสวยมากนะคะเป็นบรรยากาศช่วงเย็นนะคะ,ะเป็นบรรยากาศที่ตะวันใกล้จะตกดินแล้วเนาะก็เลยพาเด็กๆมาเดินที่ท่าเรือเขามาจอกันค่ะ ท่าเรือเขามาจอตรงนี้นะคะอยู่ที่สัต,ตหีบเนาะเป็นท่าเรือที่จะไปเกาะสมสานหรือว่าเกาะขามกันนะคะบรรยากาศก็ช่วงเย็นๆก็สวยมากเลยนะคะเด็กๆก็ตื่นเต้นกันเนาะยิ่งทันย่านะคะน้องทันย่าก็แบบชอบนะคะเออเวลาปิดเทอมเด็กๆก็จะชอบมาทะลงทะเลกันเนาะเออไปดูกันว่าทันย่าเจออะไรกันบ้างนะคะแกบอกว่าอ่า,อาบรรยากาศสวยมากเลยแม่แล้วก็น้ําใสๆนะคะเห็นปลาด้วยเดี๋ยวไปดู เขาเห็นปลาอะไรกันคะไหนปลาไหนปลาอ๋อนั่นไงมีปลาด้วยอู้หูปลาไม่ม่าเหรอไหนไหนทำไมไม่ไม่เห็นอ่ะน้ำใสจนเห็นปลาอุ้ยปลาน่ารักจังตรนี้แล้วมาตรงนี้เฮู้กชัดมากอู้น้ำใสจนเห็นปลาเลยอ่ะเยอะเลยดูกระทุ้มมัน ลึกมากเลยค่ะโอยหนูปลาสีปลาสวยเนาะสวยมากน้ำใสไลเย็นเห็นตัวปลาโอ้ปลาเยอะมากเลยไหาทางกันดีาโอ้น้ำใสจนเห็นปลาน่ะไหนไหนไหน ทะเลตรงนี้เป็นทะเลที่ขึ้นชื่อว่ามีน้ําใสมากใสมากจนเห็นปลาโดยที่เราไม่ต้องไปดําน้ําดูก็ได้นะคะปลาอยู่ที่นี่สวยงามเป็นปลาแบบสีสวยมากเลยนะคะใครที่ชอบมาดูแบบธรรมชาติแบบนี้ก็อมืมาดูได้ไม่ผิดหวังนะคะเนาะอันนี้ก็เป็นบรรยากาศที่ใกล้ค่ำแล้วนะคะเป็นบรรยากาศที่ตะวันใกล้จะตกดินแล้วนะคะนี่เป็นแบบแบบสวยอะไม่รู้จะพูดยังไงเนาะก็ต้องให้ มาดูกันเองนะคะว่าจะสวยแค่ไหนอันนี้ก็เป็นท่าเรือที่จะพาเราไปเกาะขามหรือว่าเกาะแสมสารกันนะคะมันจะมีท่าเรือไปตลอดเลยนะคะทุกๆชั่วโมงหลังจากนั้นเราก็จะเดินทางกลับไปที่พักกันนะคะเด็กๆเขาก็จะมาเต้นคย,ย,ย่องคยแยงอยู่แถว,แถวๆนี้แหละก่อนที่จะกลับเนาะเออขอเอาจากท่าสองท่าก่อนนะคะหลังจากนั้นเราก็จะเดินลัดเลาะ,ละและไปหาอ่า ที่จอดรถกันนะคะแต่ว่าเส้นทางที่ไปมันจะมีป้ายหรือว่ามีอ่าเขาเรียกว่าอะไรมีความรู้นะคะให้กับผู้ที่มาเที่ยวนะคะดูว่าสถานที่นี้มีอะไรบ้างมีเกี่ยวกับวงจรต่างๆนะคะอันนี้ก็เขาเรียกว่าฟองน้ำลูกกล์ฟนะคะอันนี้ก็คือวงจรของ ฟองน้ำเขาก็มีบรรยายหรือว่ามีรูปภาพให้กับเด็กๆหรือว่าผู้ที่มาเที่ยวได้อ่านกันนะคะอันนี้คือน้องธัญญาสนใจมากเลยว่าอันนี้คืออะไรอันนี้คืออะไรอันนี้ก็เป็นความรู้อีกอย่างหนึ่งนะคะเด็กๆเ,เขาก็จะได้ไม่เห็นอของจริงกันนะคะนี่น้องธัญยาก็จะเดินไปที่รถจอดกันแล้วนะคะเราจะไปที่พักกัน เดี๋ยวมาดูกันว่าพรุ่งนี้เราจะเดินทางไปที่กเกาะแสมสารกันนะคะเออไปที่พักกันก่อนตอนนี้อ่าอ่าตะวันใกล้จะตกดินแล้วเนาะไปหาที่พักที่เราจองไว้กันก่อนนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูกันว่าทันยาจะไปนั่งเรือยงังไงดูบรรยากาศสวยๆพี่น้อง